มา พาเดินตลาดถนนคนเดินแม่ฮ่องสอนกัน นะครับ นี่บรรยากาศ หน้าวัดเลย นี่ทางนี้ผมเล็งไว้อยู่ เหมือนเป็นขนม
ข้าวคลุก
ค่ะข้าวคลุกงา ถ้าชอบหวานก็ราดอันนี้คือน้ำอ้อยน้ำตาลอ้อยค่ะ
อืม ข้าว
ข้าวคลุกงา
ข้าวปลุกงาเหรอ
แล้วอุ่นแล้วแปลว่าอะไรครับอุ่นคือทำให้มันร้อนๆเหรอ
ร้อนอุ่นมันก็ร้อนอยู่อะ
ขายยังไงครับ
แล้วแต่ค่ะ เอากระทง20ก็ได้10 บาท
เอา10 บาทอะ <chuckles> อยากลอง
เดี๋ยวติดใจไม่รู้
ได้เดี๋ยวติดใจเดินกลับมาใหม่
ข้าวคลุกงาอุ่น แปลว่า
แหม
ข้าว
ข้าวปลุกงา10 บาท
คลุกงา
ร้อน
งั้นเราให้เขาได้ก่อนเดี๋ยวผีจะไปกระทง
แต่เวลาเขาส่งให้นะ แต่ต้องจริงต้องเข้าไป
แต่ลอง